ผู้คนต่างมาดูรถถังครับเช้านี้ แม่การะเกด รถถังนะครับ ไปทางเรา ตัวใหญ่มันดุดัน เลยคราวนี้ครับ รถถังกินนมแม่ แล้วโอ้โห จับไม่ใหญ่จับไม่ใหญ่ ลุงเอาหญ้ามาให้ ลุงเขาเอาหญ้ามาให้ กินหญ้าเป็นยังกินหญ้าเป็นยัง กินหญ้าเป็นยังลูก สวัสดีครับสวัสดีครับจับมือหน่อยครับ จับมือหน่อยครับ อือหืออือหืออือหือ อือหือเล่นอะไรอยู่เนี่ย ก็เกิดเรื่อยๆกับน้องแฝดนะน้องแฝดเกิดอยู่วันที่7อันนี้เกิดวันที่14นะครับ ห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่ง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ นอนแล้วนะครับ อ้าวหลับแล้วครับตอนนี้ รถถังหลับแล้วนะครับ รถถังหลับแล้ว หลับแล้วหลับแล้วแม่กำลังกินหญ้า เดี๋ยวดุบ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 เลย เขานอนเล่นอยู่ใต้ท้องแม่นะครับตอนนี้ นอนเล่นอยู่ใต้ท้องแม่นะครับ
สบายเลยวันเนี้ย กัดไปอยู่แล้ว
นี่ครับ หลับแล้วนะครับตอนนี้ หลับแล้วหลับแล้วรถถัง รถถังหลับแล้ว แม่ การะเกดกำลังเคี้ยวหญ้าอย่างมีความสุขนะครับ รถถังหลับแล้วนะครับคิดว่านอนเล่นๆนะนอนจริงไหมเนี่ย คิดว่าจะนอนเล่นๆนะครับ น่าจะนอนจริงแล้วล่ะ ไม่ยอมลุกเลย ไม่ยอมลุกเลย นี่ครับบรรยากาศวันนี้ครับ พเนียดคลองช้างอยุธยานะครับ รถถังหลับแล้วนะครับ แม่การะเกดก็กินหญ้าอย่างมีความสุข หญ้าหมดแล้ว หญ้าหมดแล้วแป๊บเดียว แล้วก็รถถังก็หลับแล้วบรรยากาศวันนี้ครับวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ครับ พเนียดคลองช้างอยุธยาน้องรถถังเป็นอย่างไรนะครับ บรรยากาศเช้านี้